ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านนเรศ ธำรงทิพยกุลนะครับท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรองปลัดท่านอธิบดี ท่านผู้บริหารรัฐวิสาหกิจตลอดจนถึงผู้บริหารองค์กรมหาชน นะครับพี่น้อง ผู้บริหารระดับรองอธิบดีจนถึงพี่น้องข้าราชการ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับทั่วประเทศที่วันนี้เราได้เข้ามาร่วมฟังนโยบาย ที่ผมในฐานะเป็นเจ้ากระทรวง คนที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้มอบนโยบายสำคัญสำคัญเดี๋ยวจะได้กล่าวกันนะครับทางซ้ายมือของผมก็คือทีมงานจะเห็นตั้งแต่ท่านชูวิทย์นะครับก็จะเป็นที่ วันอังคารหน้าคงจะได้รับ ความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไปในการดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของผมนะคุณภาภูผาริกก็จะทำหน้าที่เป็นเลขาธิการของผมนอกจากนั้นเราก็จะมีน้องอัยรินน้องตั๊กนะครับกลับมาเป็นรองโฆษกรัฐบาลนะครับแทนผมท่านอธิบดีโจก็ทำงานกลับมาทำงานในฐานะข้าราชการการเมืองนะครับอยู่กระทรวงเกษตรท่านเอกภาพพลซื่อก็ทำหน้าที่เป็นโฆษกกระทรวงเกษตรและเป็นที่ปรึกษาผมนอกจากนั้นธนดลก็ดูแลเรื่องกฎหมายนะครับทางซ้ายมือจำชื่อไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าที่ปรึกษาทั้งหมดเนี่ยครับในยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรจะกลับมาทำงานกันอย่างเอาจริงเอาจังอีกรอบหนึ่งซึ่งเดี๋ยววันนี้จะลงนามแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาทั้งหมดนะครับรวมถึง ขณะที่ครม.ยังไม่อนุมัติผ่านเห็นชอบข้าราชการทางการเมืองวันนี้จะลงนามเป็นคณะที่ทำงานของผมทั้งหมดทำงานรองรับกันดังนั้นการทำงานยุคนะครับผมกลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นในครั้งนี้ก็จะทำแบบเอาจริงเอาจังนะครับก็ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกสำนักวันนี้มากันคึกคักนะครับเราก็อยากจะให้ท่านฟังนโยบายสำคัญสำคัญภาคการเกษตรนะครับก็ต้องขอบคุณท่านเลขาสสกที่พยายามจะท่องว่าผมมีตำแหน่งอีกตำแหน่งคือรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของกระทรวงเกษตรก็ว่าได้ที่เรามีรองรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพม.และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งเป็นกระทรวงใหญ่สำคัญสี่กระทรวงเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดินนะครับถามว่าธรรมนัส พรหมเผ่าลูกชาวนาคนนี้ จะมีนโยบายสำคัญสำคัญที่กำกับดูแลสี่สี่กระทรวงตลอดจนถึงนะครับคณะกรรมการสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับนะครับพี่น้องประชาชนยังไงเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับ สิ่งที่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภานะครับ เมื่อวันจันทร์อังคารที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วเนี่ย ท่านต้องการแถลงในกรอบระยะเวลาที่ท่านได้ ลงนาม เอ็ม โอ เอ ไว้ว่า ภารกิจสำคัญของรัฐบาลชุดนี้มีภารกิจสำคัญเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ว่าบรรยากาศในรัฐสภาวันนั้นก็อย่างที่พวกเราเห็นนะครับก็ต้องผมในฐานะเป็นนักการเมืองและเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่คนพะเยาเลือกผมมา คะแนนนี่ก็ นะครับลำดับสิบต้นๆของประเทศคือ ห้าหมื่น อัพนะครับก็ไม่ธรรมดาได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง นะครับแต่บรรยากาศที่รัฐสภาวันนั้นพวกเราก็คงจะเห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่านะครับการเมืองบางครั้ง นะครับเข้าสู่การเมืองเดิมๆไม่เดินข้างหน้า นะครับขณะที่คนไทยนะครับส่วนใหญ่กำลังจะเผชิญปัญหาที่เกิดขึ้นที่ท่านเลขาสนกได้นำเสนอนโยบายที่เกี่ยวข้องสำคัญสำคัญนะครับดังนั้นมาวันนี้เนี่ยนะครับถามว่ากลับมาครั้งนี้ ผมหายไปหนึ่งปีเต็มๆถึงแม้ว่าจะคอยเป็นที่ปรึกษาอยู่ข้างหลัง แต่การปฏิบัติหน้าที่ของการใช้มวยแทนนะครับเข้ามารับผิดชอบในฐานะของพรรคกล้าธรรมที่กำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ ไม่สำเร็จผลอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้ ดังนั้นกลับมาวันนี้เนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะมอบนโยบายเนี่ยขออนุญาตเท้าความตามที่เลขามอสได้ นะครับชี้แจงและบรรยายให้พวกเราได้ฟังว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านได้มอบนโยบายสำคัญสำคัญเรื่องอะไรบ้างนะครับณเวลานี้พวกเราหลับตาดูสังคมไทยในเวลานี้นะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับสังคมไทยปัญหาหลักๆเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้องหรือที่เราเรียกว่าปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญ พี่น้องคนไทยส่วนใหญ่ณเวลานี้เดือดร้อนกันสาหัสเรื่องภาวะเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องฐานราก มาครั้งนี้ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการเกษตร รายได้พี่น้องเกษตรกรตกต่ำ สภาพครัวเรือนเป็นหนี้เป็นสิน ภาคการท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวนะครับสมัยก่อนคึกคักนะครับไปตรงไหนก็มีแต่ชาวต่างชาติเขาเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญนะครับของคนไทยนะครับตอนนี้หายไปหมด ดังนั้นเป็นเรื่องสำคัญภาคการศึกษาการศึกษามาตรฐานศึกษาเราต่ำถอยลงถอยลง นะครับดังนั้นเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องผู้ด้อยโอกาส นะครับในกระทรวงพม.ก็เป็นเรื่องที่เราต้องขบคิดและแถลงนโยบายในแต่ละกระทรวงให้ขับเคลื่อนไปด้วยกันทุกภาคส่วน ดังนั้นท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ชี้ให้เห็นว่าปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ ปัญหาเศรษฐกิจถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ อะไรก็ตามจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้โดยเฉพาะพื้นที่ นะครับ ขวานทองของเราเนี่ย ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ถ้าปัญหาเศรษฐกิจรัฐแก้ไม่ได้เนี่ยอย่าคิดว่าจะแก้ปัญหาอื่นๆได้ ดังนั้นพระท่านรัฐมนตรีถึงให้เป็นปัญหาสำคัญ ปัญหาหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจจะต้องฟื้นในระยะเวลาสั้นทำยังไง นะครับคนเป็นเจ้ากระทรวงทุกกระทรวงต้องสำนึกมีจิตสำนึกว่าคุณจะแก้ปัญหาในองค์กรคุณยังไงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ปัญหาที่สองนะครับหรือคือเรื่องปัญหาทางด้านสังคม สังคมนี่สำคัญมากพี่น้องครับ เศรษฐกิจมันแย่สังคมมันโทรม ประเทศไทยเดินต่อไม่ได้ ปัญหาทางด้านสังคมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่เราจะมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดนะครับ สังคมในเวลานี้เราสังเกตสังคมตั้งแต่สังคมครอบครัว นะครับเกิดปัญหาครอบครัวแตกแยก เกิดสภาพจากปัญหาจากเศรษฐกิจนะครับ ครอบครัวแตกแยกคนในหมู่บ้านไม่รักกันคนในตำบลไม่รักกันเพราะต่างคนต่างเห็นแก่ตัวเพราะปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง สังคมเกิดนะครับ ความแตกแยกอบายมุขเข้าครอบงำปัญหาทางด้านต่างๆมีมากมายในสังคม ทำให้สังคมครอบครัวสังคมหมู่บ้านสังคมชุมชนสังคมตำบลสังคมอำเภอสังคมจังหวัดนะครับ ตลอดจนภาคและประเทศไทย เกิดความเสื่อมโทรมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ